เอาละครับพี่ประหลัดต้อยทีมต่อไปทีมที่3แล้วทีมที่3ตอนนี้เห็นแวบๆละกองเชียร์ของเขามาแล้วได้แก่อำเภออะไรครับ
มาแล้วนะคะมาแล้ว
พี่ต้อย
อำเภอสะบ้าย้อยขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้โห
โอ้โห
สะบ้าย้อยนะคะจัดหนักจัดเต็มเช่นกันค่ะกองเชียร์นะคะ
ผมและในค่ำคืนนี้รอบชิงชนะเลิศ อำเภอสะบ้าย้อยมาในบทเพลงคิดถึงบ้านเกิ
เชิญพบกับสะบ้าย้อยเลยค่ะ
ด
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลอมคิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายวันจากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณจระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนบินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงาม สง่าหลวงปู่เปียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่นหลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณอยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง ก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณีหลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลองคิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายวันจากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณจระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นานหลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณอยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้น อีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณีหลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
สบายย้อยครับผมเอาเสียงมากำลังใจมา
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ไฮ เขาเรียกว่า
ขอบคุณครับ
ถ้าพูดภาษาใต้ก็ว่าไงนะชาร์จได้แรงออกพี่น้อง
โอ้โห
ค่ะนะคะ
จะขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลา แล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่าน กาญจนาเกลี้ยงเกลา และที่ขาดไม่ได้ ผู้ที่ส่งผมเข้าประกวด ก็คือท่านนายอำเภอ นพพรหนูเพชรนะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน อำเภอสะบ้าย้อย ก็ขอฝาก อำเภอสะบ้าย้อยไว้ในอ้อมอกของแฟนเพลงด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สบายย้อยครับเอาเสียงมาอีกครั้งแล้ว
สบายย้อยค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ทิ้งท้ายดีมากกว่าฝากสะบ้าย้อยไว้ในอ้อมใจ
ครับเอาเลยครับ
ตอนนี้ลงตัวเลขนะคะ
ตอนนี้เหลืออยู่2ทีมระหว่างสะบ้าย้อยกับกระแสสินและรายชื่อที่เราสองคนจะประกาศก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ผลการตัดสินการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลารอบชิงชนะเลิศประจำปี 2563 ได้แก่ทีมจากอำเภอ
อำเภอ
สะบ้าย้อยครับผมยินดีด้วย
ค่ะ
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอกระแสสินยินดีด้วยเช่นเดียวกันครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้ว่ามอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แดนเซอร์ออกมาประกบได้เลยนะครับแดนเซอร์ออกมาประกบได้เลย
ค่ะ จากชายแดนเหนือสู่ชายแดนใต้นะคะสูสีมากเลยนะคะค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคณะกรรมการนะคะ
แดนเซอร์ออกมาประกบได้เลยเดี๋ยวหมายเลข2ขยับมาข้างหลังนิดนึงครับให้แดนเซอร์ออกมาประกบก่อนได้เลยเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะอีกสักครู่นะคะ
เราจะได้ถ่ายภาพนะครับ
ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับหนึ่งนะคะก็จะโชว์เพลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมขอเสียงดังๆให้กับอำเภอสะบ้าย้อยครับ
ค่ะ
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลองคิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจวายวันจากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณจระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่าหลวงปู่เบียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000